สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับกองเรือของกลุ่มหมวกฟางนะว่าพวกเขาจะปรากฏตัวออกมาในตอนไหนและเมื่อไหร่พวกเขานั้นจะปรากฏตัวออกมาสักที เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในปัจจุบันเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับกองเรือของกลุ่มหมวกฟางนั้นก็จะได้มีการปูเรื่องราวนะฮะลากยาวมาตั้งแต่เนื้อหาในภาคเดโรซาแต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววเลยนะว่ากองเรือของกลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขานั้นจะปรากฏตัวมาในตอนไหน เพราะว่าก่อนหน้านี้ในเนื้อหาในภาควาโนะเราก็จะได้เห็นนะว่าเนื้อหาในภาคนั้นมันคือเรื่องราวที่มีโอกาสสูงมากที่กองเรือกลุ่มหมวกฟางนั้นจะปรากฏตัวออกมา แต่ว่าจนถึงลูฟี่นั้นมีร่างเกียร์5และก็สามารถชนะไคโดลงได้เนี่ยมันก็ยังไร้วี่แววที่กองเรือกลุ่มหมวกฟางนั้นจะได้ปรากฏตัวออกมาใช่ไหมฮะ และนั่นก็เลยทำให้จนถึงเนื้อเรื่องในปัจจุบันจนป่านนี้กองเรือกลุ่มหมวกฟางนั้นก็ยังไม่มีบทบาทจะมีก็แต่เรื่องราวที่บอกนะว่ากองเรือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยในตอนนี้พวกเขานั้นเคลียร์เรื่องราวแล้วก็เริ่มออกเดินเรือเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าในเนื้อหาในปัจจุบันในตอนนี้กองเรือกลุ่มหมวกฟางนั้นสามารถปรากฏตัวได้ทุกเมื่อแต่เพียงแค่ว่าในตอนนี้เรายังไม่รู้นะว่ากองเรือกลุ่มหมวกฟางพวกเขานั้นจะมาแล้วก็ปรากฏตัวในตอนไหน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นนะว่าในเนื้อหาวันพีชในตอนนี้นั้นได้มีการปูเรื่องราวว่าหลังจากนี้กลุ่มหมวกฟางนั้นจะหนีไปที่เอลบาฟโดยที่สถานที่แห่งนั้นก็จะมีโอกาสลุ้นสูงมากที่เราจะได้เห็นกองเรือกลุ่มหมวกฟางนั้นปรากฏตัวขึ้นที่นั่นเพราะว่าที่เอลบาฟนั้นก็จะมีกองเรือกลุ่มหมวกฟางนั่นคือกองเรือที่เป็นเผ่าคนยักษ์ มันก็เลยทำให้เนื้อหาที่เอลบาฟที่พวกลูฟี่กำลังจะเดินทางไปเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่กองเรือกลุ่มหมวกฟางที่เป็นคนยักษ์พวกเขานั้นจะปรากฏตัวออกมาในตอนที่อยู่ที่นั่นนั่นเอง แต่ว่านั่นก็จะเป็นเรื่องเล่ากองเรือกลุ่มหมวกฟางที่เป็นเฉพาะกองเรือเผ่าคนยักษ์ก็เท่านั้นแต่ว่ากองเรือกลุ่มหมวกฟางในปัจจุบันนั้นมีหลายกลุ่มและในตอนนี้พวกเขานั้นก็เริ่มออกเดินเรือกันแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งมีโอกาสสูงมากที่กองเรือพวกนั้นเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้ปรากฏตัวออกมาเหมือนกัน แต่ว่าการที่จะไปปรากฏตัวที่เอลบาฟกันหมดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่ดูแปลกๆไปสักหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อหาในภาคปัจจุบันซึ่งนั่นก็คือเนื้อหาในภาค AK มันก็จะน่าสนใจนะว่าการต่อสู้ในสงครามที่ AK นั้นจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่กองเรือกลุ่มหมวกฟางนั้นจะได้มาที่นี่แล้วก็ปรากฏตัวขึ้น เพราะว่าที่ AK เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นกันว่าในตอนนี้เนี่ยมันได้มีพลเอกคิสรุฮาร์เปอร์เทลแซเทิร์นเหล่าพลเรือโทแล้วก็กองเรืออีกมากมายและที่สำคัญนั่นคือในตอนนี้ข่าวหนังสือพิมพ์เนี่ยมันได้มีการกระจายข่าวไปแล้วนะว่าในตอนนี้หมวกฟางลูฟี่ที่เป็นจ่าพัดเขานั้นยึดเกาะเอเคสแล้วก็ได้จับตัวเวก้าพานัไว้เป็นตัวประกันและคนที่ปล่อยข่าวเรื่องราวพวกนี้นั่นคือบิ๊กนิวมอร์แกนนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะว่าการปล่อยข่าวแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ข่าวพวกนี้นั้นกลายเป็นจริงหลังจากนี้หรือไม่ เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้บิ๊กนิวมอร์แกนเขานั้นก็ได้ทำการปล่อยข่าวนะว่าลูฟี่เขานั้นได้ชื่อว่าเป็นจักรพรรดิคนที่5ใช่ไหมฮะและหลังจากนั้นลูฟี่นึกเอาชนะไคโดได้สำเร็จและเขานั้นก็ได้กลายเป็นจักรพรรดิตามคำพูดพวกนั้น มันก็เลยน่าสนใจนะว่าจากคำพูดพวกนั้นเนี่ยมันจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนครั้งที่แล้วหรือไม่ที่ในตอนนี้ข่าวนั้นบอกนะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นได้ทำการยึดเกาะเอ็กเฮดเอาไว้แล้ว ซึ่งในตอนนี้ก็จะเห็นได้นะว่าแผนการของกลุ่มหมวกฟางเนี่ยนั่นคือการหนีไปที่เกาะเอลบาฟ แต่ว่าในตอนนี้ก็อย่างที่เห็นกันว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยไม่สามารถหนีได้เพราะคิซารุแล้วก็กองเรือมากมายแต่เวกฟอร์ส่วนหนึ่งที่เป็นแผนการในการหนีเนี่ยมันก็ดันมาพังลงไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจนะว่าการต่อสู้ในปัจจุบันที่หนียากขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นการต่อสู้ที่มันรู้ผลและนั่นก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่กองเรือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยพวกเขาอาจจะรู้ข่าวแล้วก็เดินทางมาที่นี่เพื่อทำการต่อสู้กับกองเรือของรัฐบาลโลกก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดกองเรือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยปรากฏตัวออกมาช่วยในการต่อสู้และในตอนนั้นพวกลูฟี่เนี่ยสามารถชนะคิซารุได้ขึ้นมาในตอนนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยสามารถชนะพวกเรือเอกได้และในตอนนั้นยังสามารถกำจัดกองเรือของรัฐบาลโลกได้อีกด้วยนะฮะ และที่สำคัญนั่นคือเอ็กเฮดมันไม่ได้อยู่ห่างจากที่เอลบาฟมากนักเพราะฉะนั้นกองเรือที่อยู่ใกล้ที่สุดของกลุ่มหมวกฟางในปัจจุบันนั่นก็คือกองเรือของเหล่าคนยักษ์ที่มันน่าสนใจนะว่าพวกเขาน่าจะปรากฏตัวขึ้นแล้วก็มารับกลุ่มหมวกฟางนั้นเดินทางมายังเอลบาฟหรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสวัสดีพอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ